สวัสดีคุณครูปลายทางแล้วก็นักเรียนปลายทางทุกคนนะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งในรายวิชาสุขศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 วันนี้เรามาพบกันในเรื่องของอะไรคะนักเรียน นักเรียนปลายทางจำได้ไหมคะ ในเรื่องของ การป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นั่นเองค่ะ สืบเนื่องมาจากครั้งที่แล้วหรือว่าชั่วโมงที่แล้วใช่ไหมคะ เพราะเราเรียนรู้ในเรื่องของปัญหาและผลกระทบจากการมีเพศสัมพันธ์ในวัยเรียนจำได้ไหมคะว่าไอ้ปัญหาและก็ผลกระทบถ้าเรามีเพศสัมพันธ์ในวัยเรียนเนี่ยมีปัญหาอะไรบ้างจำได้ไหมคะ เป็นปัญหาของแม่วัยรุ่นนั่นเองค่ะ เพราะว่าครูเคยบอกไปแล้วว่าเวลาที่ทำไมคะวัยรุ่นรุ่นเดียวกับเราเนี่ยนะคะนักเรียน เกิดตั้งครรภ์หรือว่าท้องก่อนวัยอันควรเป็นไงคะก็จะมีปัญหาสุขภาพตามมาไม่ว่าจะเป็นปัญหาสุขภาพทางด้านร่างกายหรือว่าจิตใจนะคะท้องก็ไม่พร้อมนั่นเองนะคะ แล้วก็การตั้งครรภ์ไม่พร้อมที่บอกไปแล้วการทำแท้งผิดกฎหมายทำแท้งยังไงผิดกฎหมาย ก็คือเป็นไงคะไปทำแท้งตามคลินิกเถื่อนที่ไม่ใช่แพทย์ผู้เชี่ยวชาญหรือว่าอนุญาตให้ทำโดยถูกต้องตามกฎหมายใช่ไหมคะ แล้วก็การ ติดเชื้อหรือว่าเป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นั่นเองที่เราจะมาเรียนรู้กันในวันนี้ว่ามันมีโรคอะไรบ้างนะคะ มันน่ากลัวมากที่จะต้องระมัดระวังนะคะเรามาดูกันแล้วก็เป็นปัญหาของ เด็กที่เกิดจากแม่วัยรุ่นเราจะได้ยินข่าวว่าทำไมคะ มีการไปคลอดแล้วก็แอบทิ้งทารกไว้ทำไมที่สวนสาธารณะบ้างถังขยะบ้างหรือว่าริมถนนบ้างอันนี้ก็เป็นปัญหาสุขภาพของเด็กที่เกิดจากแม่วัยรุ่นด้วยอาจจะดูแลไม่ดีด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นปัญหาแล้วก็ทำไมคะสร้างความทุกข์ให้กับพ่อแม่ผู้ปกครองอย่างที่ครูบอกมีพ่อแม่คนไหนภูมิใจไหมคะที่ลูกกำลัง อยู่ในวัยเรียนแล้วตั้งครรภ์หรือยังไม่ต้องแค่ไม่ต้องตั้งครรภ์แค่ไปมีเพศสัมพันธ์แล้วท่านได้ทราบนักเรียนคิดว่าท่านจะมีความภาคภูมิใจไหมคะที่เราทำตัวแบบนั้นก็ไม่มีความภาคภูมิใจนะคะแล้วก็จะเสียใจด้วย แล้วก็ข้อสุดท้ายก็คือปัญหาครอบครัวของวัยรุ่นเองเราเพิ่งจะ หัดตัดสินใจมีความคิดเป็นของตัวเองไอตอนที่คบกันแรกๆก็ทำไมคะอาจจะมีความสุขแต่พอเกิดการตั้งครรภ์มีลูกขึ้นมาอาจจะเป็นปัญหาครอบครัวผู้ชายก็ไม่สามารถรับนิสัยผู้หญิงได้ผู้หญิงก็ไม่สามารถรับนิสัยผู้ชายได้อยู่กันไปเรื่อยๆนะคะก็เกิดเป็นปัญหาครอบครัวตามมานั่นเองค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนในวันนี้นะคะเช่นเคยค่ะเราก็จะมาดูจุดประสงค์กันก่อนว่าถ้านักเรียนเรียนชั่วโมงนี้จบนักเรียนจะต้องได้รับอะไรบ้างนะคะด้านแรกก็คือ 1 ด้านความรู้นั่นเองนะคะนักเรียนจะต้องอธิบายการป้องกัน โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้ แล้วก็ด้านที่2ก็คือด้านทักษะและกระบวนการนะคะจะต้องวิเคราะห์การป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้ และด้านสุดท้ายนะคะเป็นด้านของ คุณลักษณะนั่นเองนักเรียนจะต้องแสดงพฤติกรรมอะไรบ้างคะครูย้ำทุกสัปดาห์เลยก็คือการมีวินัยใฝ่เรียนรู้มุ่งมั่นในการทำงานแล้วก็มีจิตสาธารณะด้วยค่ะ เรามาดูกันก่อนว่าคำว่าโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์คืออะไรคะโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นักเรียนปลายทางลองเดาสิ มันก็คือทำไมคะ คือโรคนั่นเองโรคก็แสดงว่าต้องเป็นอาการดีหรือไม่ดีคะโรคก็เป็นอาการเจ็บป่วยนะคะดังนั้นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ก็หมายถึงโรคที่ติดต่อมาจากการ มีเพศสัมพันธ์นั่นเองค่ะโดยเชื้อจากผู้ป่วยจะเข้าสู่กระแสเลือดนะคะ อาจจะเป็นรอยแตกแผลถลอกต่างๆที่บริเวณผิวหนังนะคะเยื่อเมือกต่างๆเช่นทางไหนบ้างก็โดยทางปากนะคะช่องคลอดนะคะทวารหนักแล้วก็นอกจากนี้ยังมีโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์บางโรคนะคะที่ไม่ได้ติดต่อผ่านทางเลือดแต่แค่เราไปทำไมคะใช้เสื้อผ้า ใช้เครื่องนุ่งห่มนะคะเครื่องนอนต่างๆที่สัมผัสหรือว่า มีหนองของผู้ป่วยติดอยู่เนี่ยแล้วเราไปใส่ซ้ำอันนี้เราก็สามารถติดได้นะคะนักเรียน เรามาลองดูซิอันนี้นักเรียนเก็บคำตอบไว้ก่อนก็ได้หรือถ้าใครมีข้อเสนอแนะลองตอบครูก็ได้นะคะก็คือคำถามถามว่า โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์มีอะไรบ้างคะมีใครรู้จักไหม มีนักเรียนปลายทางรู้จักโรคอะไรบ้างคะ โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ มีโรค โรคหนองในถูกต้องค่ะโรคหนองในก็เป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะคะมีโรคอะไรอีกคิดว่ามี โรคเอดส์มีโรคอะไรอีกคะ โรคซิฟิลิสนะคะอันนี้ก็บางคนทราบแล้วแต่ไม่กล้าตอบไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูพร้อมกันว่ามีโรคอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ข้อที่2นักเรียนมีพฤติกรรมเสี่ยงนะคะต่อการเป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์หรือไม่ เพราะอะไร อันนี้นักเรียนลองประเมินตัวเองสิคะ ไม่กล้าตอบใช่ไหมบางคนไม่กล้าตอบ เราลองวิเคราะห์ตัวเองว่าเรามีความเสี่ยงหรือไม่ถ้าใครที่คิดว่าตัวเองมีเพศสัมพันธ์นักเรียน ต้องมีความเสี่ยงแน่นอนค่ะมีเพศสัมพันธ์โดยไม่ป้องกันอันนี้มีความเสี่ยงหรือทำไมคะครูบอกแล้วว่า เราไปใช้ของใช้หรือว่า อาจจะไปนอนที่นอนใช้ผ้าขนหนูของคนที่ทำไมคะเป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เราก็อาจจะสามารถติดโรคได้นะคะเรามาดูเลยก่อนที่เราจะไปดูเนื้อหานะคะว่าโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เนี่ยมีโรคอะไรบ้างในวิดีโอก็จะมีบางโรคนะคะที่เป็นการแนะนำเรามาทำความรู้จักโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เลยค่ะ
เมื่อเราเป็นแฟนกันแล้ว และพร้อมที่จะมีเพศสัมพันธ์กัน หากไม่มีการป้องกัน ก็อาจทำให้ติดเชื้อโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์และเอดส์ได้ ปัจจุบัน แนวโน้มการติดเชื้อโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ในวัยรุ่นไทยเพิ่มสูงขึ้น ซึ่งเกิดจากการที่วัยรุ่นไม่ใส่ใจกับการป้องกันโรค โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์คือ กลุ่มโรคที่ติดต่อจากคนหนึ่งสู่อีกคนหนึ่ง โดยการมีเพศสัมพันธ์ ซึ่งบางโรคอาจติดต่อโดยการสัมผัส หรือถ่ายทอดจากแม่สู่ลูกขณะตั้งครรภ์ โดยแบ่งตามอาการได้ 4 ชนิด คือ แผล ได้แก่ โรคซิฟิลิส แผลริมอ่อน เริมอวัยวะเพศ ฝี ได้แก่ ฝีมะม่วง หนอง ได้แก่ หนองใน หนองในเทียม อื่นๆ ได้แก่ หูดหงอนไก่ หูดข้าวสุก เชื้อราช่องคลอด พยาธิช่องคลอด โลน หิด สำหรับโรคที่จัดว่าอันตรายที่สุดได้แก่โรคซิฟิลิส เพราะสามารถถ่ายทอดจากแม่สู่ลูกได้ หากไม่ได้รับการรักษามีโอกาสเสียชีวิตได้ ส่วนโรคที่วัยรุ่นเป็นกันมากที่สุดได้แก่โรคหนองใน และโรคที่ทำให้เสี่ยงต่อการเป็นโรคมะเร็งปากมดลูกได้แก่โรคหูดหงอนไก่ ที่สำคัญคือผู้ติดเชื้อโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์มีโอกาสเสี่ยงที่จะรับเชื้อ HIV มากกว่าคนทั่วไป 5-9 เท่า ดังนั้นหากพบว่าตนเองมีอาการน่าสงสัย เช่น มีหนอง ฝี ตุ่ม ผื่นบริเวณอวัยวะเพศ ให้รีบไปหาหมอเพื่อทำการรักษาอย่างถูกต้อง พร้อมปฏิบัติตามแนวทางดังนี้คือ ไม่ควรซื้อยากินเอง งดมีเพศสัมพันธ์ งดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ห้ามบีบหรือรีดอวัยวะเพศเพื่อดูหนอง และควรพาคู่ไปหาหมอเพื่อรักษาไปพร้อมกัน โดยสามารถขอเข้ารับบริการปรึกษาและตรวจวินิจฉัยโรคได้ที่โรงพยาบาลรัฐทุกแห่ง วัยรุ่นไทยยุคใหม่ควรรู้จักป้องกันตนเองเป็นอันดับแรก ไม่ควรมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควร ควรหลีกเลี่ยงปัจจัยที่เอื้อต่อการมีเพศสัมพันธ์ หากมีเพศสัมพันธ์ ควรมีเพศสัมพันธ์อย่างปลอดภัย โดยการใช้ถุงยางอนามัยอย่างถูกวิธีทุกครั้ง วัยรุ่นยุคใหม่ใส่ใจโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ ด้วยความปรารถนาดีจากกรมควบคุมโรค กระทรวงสาธารณสุข สายด่วนกรมควบคุมโรค 1422
เป็นอย่างไรบ้างคะกับคลิปวิดีโอที่ครูนำมาเสนอดีไหมคะทำให้เรารู้จักโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์มากยิ่งขึ้นนะคะก็ต้องขอบคุณสื่อวิดีโอที่ดีๆแบบนี้นะคะเมื่อกี้มีใครตอบถูกไปกี่โรคคะ มีโรคอะไรที่เราไม่รู้จักบ้างมีโรคแผลริมอ่อนด้วยใช่ไหมอันนี้นะคะเราก็จะมาดูโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์กันอย่างจริงจังนะคะว่าจะมีโรคอะไรบ้างแต่ก่อนที่จะไปดูว่ามีโรคอะไรเรามาดูว่าไอ้สาเหตุหรือว่าตัวการที่ทำให้เป็นโรคนั้นจำแนกเป็นโรคนี้คืออะไรบ้างนะคะก็คือ อันนี้นะคะเป็นการติดต่อนะคะก็คือที่ครูย้ำไปแล้วก็คือทางอวัยวะเพศปากแล้วก็ทวารหนัก มีทางเชื้อแบคทีเรียนะคะเชื้อแบคทีเรียเป็นยังไง มันจะมีส่งผลเป็นโรคอะไรได้บ้างเดี๋ยวเราจะมาดูกันแต่ถ้าหากเราเป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรียนะคะนักเรียนจำไว้ว่า รักษาได้แต่ทำไมคะ แต่อาจจะเป็นซ้ำ มาดูกันว่าไอจากเชื้อแบคทีเรียเนี่ยมันจะมีโรคอะไรบ้างนะคะเป็นได้แต่ทำไมคะ หายได้แต่ว่าก็เป็นอีกได้เขาเรียกว่าเป็นซ้ำได้นะคะนักเรียนต่อมาถ้าเกิดเป็นเชื้อจากเชื้อไวรัส เป็นโรคจากเชื้อไวรัสล่ะ เกิดอะไรขึ้นนักเรียนว่าสามารถรักษาได้ไหมคะ ก็รักษาไม่หายขาดนะคะ และสุดท้ายคือเชื้อราแล้วก็โปรโตซัวนะคะ อันนี้เป็นได้แม้จะไม่มีการเป็นมีเพศสัมพันธ์นะคะ ถ้าเกิดจากโปรโตซัวอันนี้สามารถทำไมคะ เป็นได้เลย เรามาดูโรคแรกที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรียก็คือโรคของซิฟิลิส เมื่อกี้ทำไมคะ ในวิดีโอบอกว่าทำไม เป็นโรคที่ค่อนข้างอันตรายเลย เพราะว่าสามารถทำไมคะ ติดต่อจากแม่สู่ลูกได้ ดังนั้นถ้าคนที่เป็นโรคซิฟิลิสแล้วตั้งครรภ์ อันนี้ก็จะมีผลทำให้ลูกในครรภ์ได้รับเชื้อไปด้วยนะคะ เรามาดูโรคซิฟิลิสก็เกิดจากเชื้อแบคทีเรียนะคะ การติดต่อผ่านทางช่องคลอด ปาก ทวารหนัก แล้วก็ภายในครรภ์ก็คือที่ครูบอกว่าแม่สู่ลูกนั่นเอง อาการเป็นยังไงในภาพเห็นไหมคะ เป็นแผลนะคะ ขอบแข็งที่อวัยวะเพศ แล้วก็บริเวณอื่นๆ อาจจะไม่มีอาการเจ็บหรือไม่มีอาการปวดนะคะ มีผื่นขึ้น มีผมร่วงนะคะ แต่ถ้าเกิดใครเป็นปล่อยไว้จนถึงเขาเรียกว่าระยะสุดท้าย พวกนี้จะมีอาการหนักนะคะ อาจจะมีลิ้นหัวใจรั่วนะคะ หรือว่ามีกระดูกที่ผิดรูปไป ชาวบ้านจะเรียกโรคนี้อีกหนึ่งชื่อว่าโรคเข้าข้อออกดอกนั่นเองค่ะ ข้อควรระวังหากไม่รักษา อวัยวะสำคัญจะถูกทำลายอย่างที่ครูบอกกระดูกผิดรูปใช่ไหมคะทำให้เกิดความพิการหรืออาจจะตายได้เนื่องจากโรคแทรกซ้อนที่จะเข้ามารุมเร้าในระยะสุดท้ายนั่นเองค่ะ ซึ่งมารดานะคะที่ติดเชื้อนี้อาจจะส่งผลให้แท้งลูกนะคะหรือว่าลูกที่เกิดมาเนี่ยก็จะพิการได้ดังนั้นถือว่าเป็นโรคที่ร้ายแรงอีกหนึ่งโรคนะคะเนื่องจากสามารถทำให้ทารกในครรภ์เสียชีวิตนั่นเอง ต่อมาลองทายซิว่าเชื้อแบคทีเรียจะทำให้เป็นโรคอะไรอีก โรคหนองในนั่นเองค่ะคำว่าหนองในนักเรียนน่าจะทายได้หรือว่านักเรียนลองเดาว่าน่าจะมีอาการเป็นยังไงคะหนองใน ก็ต้องเป็นหนองถูกต้องค่ะเรามาดูกันนะคะว่าติดต่อทางอะไรบ้างก็จะติดต่อทางอวัยวะเพศปากแล้วก็ทวารหนักนะคะ อาการของโรคก็คือมีอะไรคะที่เราบอกมีหนองไหลออกมานะคะที่อวัยวะเพศ นักเรียนคิดว่านักเรียนจะมีอาการยังไงคะคำว่าหนองมันก็จะมีความหนืดใช่ไหมคะนักเรียนมันก็จะทำให้มีอาการเจ็บแสบต่างๆ แล้วก็มีหนองอยู่บริเวณที่ปากหรือทวารหนักเลยค่ะสำหรับโรคหนองในนั่นเอง ข้อควรระวังนะคะก็คือหากไม่รักษาอาจจะส่งผลทำให้เป็นหมันได้เลยนะคะอย่าอายนะคะเวลาที่เป็นถ้าเราเป็นเด็กแล้วเราเกิดเป็นโรคนี้ขึ้นมาให้บอกผู้ปกครองนะคะพาไปรักษาอย่าปล่อยไว้ให้เป็นโรคเรื้อรังหรือว่าจนอันตรายได้ สามารถนะคะถ่ายทอดผ่านช่องคลอดไปสู่ทารกได้อาจจะทำให้คนที่เป็นผู้หญิงเนี่ยบางทีไม่รู้ตัวเพราะว่าผู้หญิงทำไมคะก็จะมีเยื่อเมือกใช่ไหมคะออกมาทำปกติอยู่แล้วบางคนไม่เข้าใจนะคะถ้าเป็นหนองเป็นโรคหนองในเนี่ยก็ สิ่งที่ออกมาจากช่องคลอดนะคะหรือเยื่อเมือกหรือดูขาวที่เราเรียกกันเนี่ยมันก็จะเหม็นสีก็จะผิดปกตินะคะนักเรียนจะต้องสังเกตเพราะหากปล่อยไว้แล้วเกิดการตั้งครรภ์จะส่งผลให้เด็กทารกที่เกิดมาเนี่ยตาบอดได้นะคะ ต่อมาเป็นโรคเชื้อแบคทีเรียเหมือนกันทางเชื้อแบคทีเรียก็คือโรคแผลริมอ่อนนักเรียนอาจจะไม่ค่อยเคยได้ยินใช่ไหมคะคำว่าแผลริมอ่อนก็น่าจะเป็นทำไมคะ ก็เป็นแผลนั่นเองนะคะเหมือนรูปอะไรเลยคะเหมือนที่เราเป็นอะไรเลยคล้ายๆกับร้อนในใช่ไหมคะอันนี้เราจะเรียกว่าโรคแผลริมอ่อนนะคะ อาการก็จะมีตุ่มนูนแดงที่ไหนคะที่อวัยวะเพศนะคะขอบแผลจะไม่แข็งเขาก็เลยเรียกว่าทำไมคะแผลริมอ่อนใช่ไหมคะ เจ็บแล้วก็มีเลือดออกก็คือเห็นไหมคะเวลานักเรียนเป็นแค่ร้อนในในปากนักเรียนรู้สึกเจ็บไหมคะก็รู้สึกเจ็บแล้วก็แสบนะคะอันนี้อาการก็จะคล้ายๆกันแต่ว่าเกิดที่อวัยวะเพศนั่นเองค่ะ แต่ถ้าผู้หญิงเป็นนะคะเป็นแผลที่ผนังมดลูกจะทำให้รู้สึกมีอาการเจ็บนะคะเวลามีเพศสัมพันธ์อันนี้ก็เป็นลักษณะอาการของโรคแผลริมอ่อนนั่นเองค่ะ ต่อมาเป็นโรคหนองในเทียมเมื่อกี้มีหนองในแท้แล้วใช่ไหมคะหนองในเทียมก็ลักษณะอาการก็น่าจะคล้ายๆกันใช่ไหมบางคนบอกว่าก็มันเหมือนกัน เทียมแปลว่าปลอมใช่ไหม อันนี้ไม่ปลอมนะคะนักเรียน เป็นหนองในเหมือนกัน แต่ว่าทำไมคะ ลักษณะอาการอาจจะเบากว่า มีหนองไหลซึมออกมาน้อยกว่าหนองในนะคะ บางคนจะเรียกแยกไปเลยว่าหนองในแท้กับหนองในเทียม ซึ่งก็มีหนองไหลออกมาเหมือนกัน ซึมออกมาเหมือนกัน แต่หนองในเทียมจะออกมาน้อยกว่านะคะ มีอาการขัดนะคะ เวลาที่เราปัสสาวะนะคะ หรือว่า ขับถ่ายออกมาสำหรับผู้หญิงก็จะมีอาการตกขาวมากกว่าปกติ นักเรียนก็จะต้องสังเกตอาการตัวเอง เขาบอกว่าหากน้ำเชื้อมาสัมผัสที่ตานะคะ ตาก็ถือว่าเป็นบริเวณที่มีเยื่อเมือกถูกต้องไหมคะนักเรียน จะเกิดหนองในเทียมที่ตาด้วย เป็นไงคะ ดูน่ากลัวไหมคะ มาเกิดที่ตาได้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ่ายทอดจากแม่สู่ลูกทางช่องคลอดนะคะทำให้ ลูกเป็นไงคะ เยื่อบุตาอักเสบได้ อันนี้ก็ไม่ควรเสี่ยงเลยนะคะ ต่อมาเป็นโรคที่ โรคติดเชื้อทางแบคทีเรียเหมือนกัน เป็นโรคของต่อมท่อน้ำเหลืองนะคะ หรือบางคนจะถนัดเรียกว่าฝีมะม่วง เวลาเราเป็นฝีแผลนูนแดงๆขึ้นมาอักเสบเราเจ็บไหมคะ ก็เจ็บใช่ไหมคะ อันนี้จะเกิดขึ้นที่บริเวณขาหนีบนะคะ หรือว่าใกล้ๆอวัยวะเพศเรานั่นเอง ดูว่าอาการเป็นยังไง อาการก็จะเป็นแผลตื้นๆนะคะ ไม่ลึกมาก เป็น ที่ไหนคะ ที่อวัยวะเพศ ต่อมน้ำเหลืองที่ขาหนีบ เกิดเป็นฝีเหมือนในรูปที่นักเรียนได้เห็นไปนะคะ อันนี้นักเรียนคิดว่าเจ็บไหมคะ โอ้ น่าจะเจ็บไม่เบาเลยนะคะ ผู้หญิงหากไม่รักษานะคะ จะทำให้เกิดอาการปวด ปวดที่ไหน ท้องน้อย ปวดท้องน้อยเรื้อรัง ท้องน้อยก็คือบริเวณใต้ท้องเราไปนะคะ ท้องน้อย หรือมีอาการท้องนอกมดลูก อันนี้น่ากลัวมาก ปกติทารกจะไปฝังตัวที่ไหนคะ ผนังมดลูกใช่ไหมคะ มีพื้นที่ให้ทารกได้ขยายใหญ่เลย ตัวเริ่มโตขึ้น1เดือน2เดือน แต่ถ้าเกิดใครท้องนอกมดลูก มดลูกอาจลูกทารกอาจจะไปฝังตัวบริเวณ ปีกมดลูก ท่อนำไข่ต่างๆ ซึ่งเป็นบริเวณที่เล็กมาก ถ้าเกิดการท้องนอกมดลูกเนี่ย ก็อาจจะเสี่ยงต่อชีวิตทั้งคนเป็นแม่ แล้วก็ทารกที่เกิดขึ้นนอกมดลูกนะคะ ต่อมาเป็นด้านของโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ที่มาจากเชื้อไวรัสบ้างนะคะ ก็คือโรคหูดหงอนไก่ สังเกตภาพเป็นไงคะ ดูน่ากลัวไหมคะ หูดหงอนไก่ ลักษณะเหมือนรูปของอะไรเลย เขาก็บอกว่าเป็นติ่งเนื้อคล้ายๆกับหงอนไก่ ใครเคยเห็นหงอนไก่บ้าง หงอนไก่ เป็นไงคะ มันจะเกิดขึ้นบริเวณช่องคลอดนะคะ แล้วก็อวัยวะเพศนะคะ ทวารหนัก แล้วก็ปาก มีใครอยากให้เกิดเป็นติ่งเนื้อแบบนี้บ้างไหมคะ ไม่มีนะคะ ติดต่อจากการร่วมเพศ ไม่ว่าจะเป็นทางปากนะคะ ทางทวารหนัก หรือว่าอวัยวะเพศนั่นเอง ผู้หญิงที่เป็นโรคนี้จำไว้เลยนะคะ เป็นเชื้อไวรัสที่สามารถมีโอกาสเป็นโรคมะเร็งปากมดลูกมากกว่าคนปกตินะคะ ถ้าใครเป็นโรคนี้ก็เสี่ยงต่อการเป็นโรคมะเร็งปากมดลูกด้วย ต่อมาเชื้อไวรัสโรคต่อมาก็คือเริมที่อวัยวะเพศนะคะ เห็นภาพไหมคะนักเรียน เริมเป็นยังไง ก็อาการมีตุ่มใสๆนะคะ พอมันเป็นตุ่มใสๆก็ทำให้เกิดความแสบร้อนบริเวณอวัยวะเพศ ปากนะคะ ท่อปัสสาวะหรือทวารหนัก โดยเฉพาะทำไมคะ ถ้าแผลนี้แตกออกมาน้ำใสๆแตกออกมา นักเรียนคิดว่านักเรียนจะเจ็บไหม ก็เจ็บใช่ไหมคะ เวลาเราเป็นแผลผุพองยังเจ็บเลย การติดต่อนะคะก็คือเกิดจากการไม่ว่าจะเป็นการจูบ การร่วมรักทางปากนะคะ ทวารหนัก แล้วก็อวัยวะเพศนั่นเอง รักษาไม่หายขาดนะคะ เพราะว่าเป็นเชื้อไวรัสถูกไหม สามารถกลับมาเป็นใหม่ได้นะคะ ถ้าร่างกายเราอ่อนแอนั่นเองค่ะ ต่อมาเป็นการติดเชื้อด้านสุดท้ายก็คือเชื้อราแล้วก็โปรโตซัวนะคะ โรคแรกก็คือโรคพยาธิในช่องคลอด เกิดจากการติดเชื้อโปรโตซัวนะคะ โดยมีระยะฟักตัว 7-20 วันเลย แรกๆเราอาจจะไม่รู้นะคะ ลักษณะอาการเพศหญิงก่อนเลยก็จะมีอาการตกขาว แต่สังเกตดีๆว่าจะเป็นสีเทานั่นเอง มีกลิ่นเหม็นแล้วก็คันนะคะสำหรับผู้ชายลักษณะอาการก็คือ มีเมือกปนหนองไหลออกมาจากท่อปัสสาวะนั่นเองนะคะ อีกหนึ่งโรคก็คือโรคเชื้อราในช่องคลอด อันนี้เราจะได้ยินบ่อยๆนะคะ ลักษณะก็คือเกิดจากการติดเชื้อราชนิดหนึ่งนะคะ อาการจะมีอาการคันบริเวณอวัยวะเพศแล้วก็ช่องคลอด มีการตกขาวเป็นลักษณะสีขาวข้นคล้ายนมบูด เคยสังเกตไหมเวลานมหมดอายุแล้วเราเททิ้งไปบริเวณพื้นดิน มันก็จะเป็นสีขาวข้นๆใช่ไหมคะ อันนั้นก็จะเป็นลักษณะของนมบูดนะคะ ส่วนผู้ชายจะรู้สึกทำไมคะ เจ็บแสบบริเวณองคชาตนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นโรคเชื้อราในช่องคลอดนะคะ เรามาดูกันโรคทุกโรคครูนำเสนอไปหลายโรคมากเลย ไม่ว่าจะจากเชื้อแบคทีเรียใช่ไหมคะ ไวรัส เชื้อราและจากโปรโตซัวต่างๆ นักเรียนคิดว่าไอ้โรคต่างๆเนี้ยเรามีวิธีการป้องกันอย่างไรบ้างคะ มีวิธีการคือ 1. ไม่มีเพศสัมพันธ์ในวัยเรียนใช่ไหมคะต้องเป็นคนรักนวลสงวนตัวนั่นเอง อันนี้ครูย้ำตลอดเลยเพราะว่าเรายิ่งเป็นวัยเรียนด้วย เราไม่ควรที่จะมีเพศสัมพันธ์นั่นเองค่ะ 2 คือ นักเรียนปลายทางช่วยคิดหน่อย ไม่มีเพศสัมพันธ์ตัดปัญหาไปเลย 2 คืออะไรดี 2 คือ ไม่สัมส่อนทางเพศนะคะ ใช้ถุงยางอนามัยทุกครั้งเมื่อมีเพศสัมพันธ์ บางคนอาจจะ ทั้งในวัยเรียนหรือไม่ใช่วัยเรียนนะคะ แต่เปลี่ยนคู่นอนบ่อยๆ ไม่ใช่รักเดียวใจเดียวไม่เคยตรวจโรคเลยนะคะ มีพฤติกรรมสัมส่อนทางเพศ อันนี้ควรจะเป็นไงคะ ใส่ถุงยางอนามัยทุกครั้งป้องกันตัวเองนะคะ ไม่มีใครช่วยเราได้ คุณหมอบางโรคคุณหมอบอกเลยว่าทำไมคะ ไม่หายขาดใช่ไหมคะ เหมือนที่ครูนำเสนอไป ด้านที่3คือไม่ใช้สิ่งของนะคะ เครื่องใช้ เครื่องนุ่งห่ม ร่วมกับผู้อื่น เพราะว่าครูบอกไปแล้วว่าบางโรคไม่จำเป็นต้องมีเพศสัมพันธ์ แต่คนคนนั้นน่ะเขาเป็นโรคอยู่ เช่นหนองใน เป็นไงคะ มีหนองไหลออกมาไปติดบริเวณที่นอน เสื้อผ้า แล้วเราไปใช้ของร่วมกับเขาเอามือครูยกตัวอย่างง่ายๆนะคะ ก็คือทำไมคะ เราไปแตะหนอง แล้วก็มาขยี้ตา แค่นี้เราก็มีโอกาสที่จะติดโรคแล้วนะคะ เราก็ไม่ควรใช้ของใช้ร่วมกับผู้ป่วยนะคะ หรือกับผู้อื่น ตรวจเลือดก่อนสมรส อันนี้ถือว่าดีที่สุดนะคะ ถ้าใครจะวางแผนการมีครอบครัว พร้อม แล้วก็พร้อมที่จะมีลูก ดูว่ามีบุคคลไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงที่เป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์หรือไม่นะคะ แล้วก็ข้อสุดท้ายคือรักษาความสะอาดสุขภาพส่วนบุคคล ส่วนบุคคลคือใครคะ ก็คือตัวเราเองนั่นเองค่ะ เราจะต้องดูแลรักษาความสะอาดของตัวเราเองก่อนที่จะไประวังคนอื่นใช่ไหมคะ อันนี้ก็เป็นแนวทางป้องกันนะคะ จากโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ จากการเรียนไปในวันนี้นะคะ นักเรียนสรุปบทเรียนได้ว่าอย่างไร ได้เหมือนครูไหม เราเรียนเรื่องอะไรคะ เรื่องโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์มีหลายโรคมากเลย ครูก็จะบอกว่าโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะคะ เป็นปัญหาที่ส่งผลต่อ ครอบครัวนะคะ สังคม เศรษฐกิจ รวมถึงตัวเราเองด้วยนะคะ ปัญหาดังกล่าวสามารถแก้ไขได้โดยวิธีไหนคะ โดยวิธีการหลีกเลี่ยงการมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควร แล้วก็การมีเพศสัมพันธ์ที่ไม่ปลอดภัย ทำไมถึงเป็นเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรจึงไม่ปลอดภัยคะ เพราะว่าเรามักจะขาดการระมัดระวัง เราก็จะไม่ไปตรวจเลือด ไม่มีการระมัดระวังตัว และเพศสัมพันธ์ที่ไม่ปลอดภัยก็คือ เป็นไง ไม่สวมถุงยางอนามัยนะคะ เกิดการท้องขึ้นมา เกิดการติดเชื้อขึ้นมา หรืออาจจะลุกลามไปเป็นโรคถ่ายทอดทางพันธุกรรมที่เราเคยเรียนมาแล้วด้วยนะคะ ดังนั้นครูอยากให้นักเรียนนะคะ ตระหนักรู้นะคะ สิ่งที่อยากจะให้นักเรียนรู้สึกหรือว่าคิดให้ได้มากที่สุดก็คือ ไม่ควรมีเพศสัมพันธ์ในวัยเรียนนะคะ ครูก็ฝากไว้แค่นี้สำหรับเนื้อหา ส่วน